อ่ะ พี่น้องครับ สวัสดี FC แฟนเพจครับพวกเรา หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปร้านถูกดีมานานแล้ว วันนี้ได้อยู่บ้านครับ ก็พอดีมาเจอขนส่งมาพอดี นี่ครับ เพิ่งมาลง อากาศก็ร้อนด้วยพี่น้อง ใหม่ๆ ก็ยิ้มใส่กันอยู่ พอนานๆ ไปนี่ไม่ยิ้มแล้ว ของมาหลายเนาะ ของมาเยอะด้วยครับวันนี้ อาทิตย์ละครั้งมันก็เยอะอย่างนี้แหละเนาะ เป็นบาปกันเนี่ย แล้วก็อากาศร้อนมากๆ ครับช่วงนี้ วันนี้เนี่ยของมา ก็ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นครึ่งเดือนแล้วครับ คลิปร้านถูกดีพวกเราก็ไม่ได้ลงสักทีเนาะ นี่ ไปอีกกี่เจ้าพี่
ร้านสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายแล้วบ่ อันนี้ลงข้างล่างขนาดนี้ ข้างบนยังมีบ่ อ๋อ เหลือหลายอยู่ครับผม นี่ มา น่าจะสามีภรรยาเนาะ มาเนาะ ก็อย่าใส่เมียหลายคักกันเนาะ เมื่อย ช่วยๆ กันครับ ก็หยอกๆ ให้หัวเราะมั่งครับ เมื่อกี้หน้าบูดใส่กันแล้วเนาะ อ่ะ วันนี้ทีมอยู่สามคนเลยบ่
เหนื่อยรอแล้ว
เหนื่อยรอ ของเยอะ เจ๊อาร์ตบอกว่าเหนื่อยรอ เจ๊ติ๋มหน้าเขียวแล้ว อากาศร้อนด้วยครับเนาะ บรรยากาศอย่างนี้ทำงานลำบากพี่น้อง ใส่มากี่เจ้าพี่ ป๊าดติโต เจ็ดเจ้าครับผม ตระเวนลงกว่าจะจบ มันเหนื่อยต้องไปจอดไปพักเลยนะเนาะ มันยาก ร้านเราเป็นร้านสุดท้ายครับผม ของเยอะ น่าจะเยอะกว่าเขาแล้วมั้ง ถึงได้อยู่สุดท้าย สินค้าที่ขายดีช่วงนี้ก็จะเป็นประเภทแอลกอฮอล์พี่น้อง แอลกอฮอล์นี่จะขายดีอันดับต้นๆ เลย มาเท่าไหร่ไม่เคยพอ เจี๊ยบเปิดอะไรเจี๊ยบ เปิดโพงดัง เลยเปิดกรอทำเปิดกรีเปิดขูเนาะ กุ้งยี่บ่ ฝ่ายไหน อ๋อ อันนี้เปลี่ยนเลยนะ
เดือนใหม่
อ๋อ วันนี้วันที่ 1 เนาะ โอ้ วันนี้ลืมถามเจ๊นึกได้เลขอะไร จะได้ FC ได้ลงเรียนจะได้รู้ งวดที่แล้วไกลเด้ งวดที่แล้วไม่ถูกกันนี่ไม่ต้องบอกกัน <laughs> ได้เลขอะไร อ้าว มีแต่เลขอั้น มาเลย มาเลย มีแต่เลขอั้นว่างั้น ของผมนี่เลขอะไรเนาะ ในตอนเช้าซื้อลืมไป พี่น้อง อ่ะ เดาสุ่มเอาแล้วกันเนาะ ใครชอบเลขไหนเอาเลขนั้นครับพี่น้อง เรื่องแบบนี้ไม่เข้าใครออกใครพี่น้อง นี่เลขเต็มเลยเนี่ย 35 15 12 26 40 นี่ มีแต่เลขพี่น้อง <laughs> จิ๊บได้ซื้อไหมนี่ เจ๊จิ๊บยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม จะซื้อตอนไหนนี่ เนี่ยสมาคมคนซื้อหวยอยู่เนี่ยพี่น้อง วันนี้ของลงด้วย วันนี้น่าจะกว่าจะเสร็จได้เย็นเลยใช่ไหมเนี่ย พวกเราโชคดีที่คนเยอะ พนักงานเยอะช่วยกันได้ครับ ถ้าเจอร้านไหน คนน้อยๆ หน่อยนี่ เครียดแน่นอน อ่ะ อันนี้เร็ว วันนี้มาเที่ยง สินค้าเรามาเยอะแยะมากมายเลย ไอ้นัทน่าจะมาอาทิตย์นี้ไหมเจ๊แมน อาทิตย์มาอีกไหมล่ะ มาอาทิตย์เดียวเลย วันพฤหัส
มารอบเดียว
ทุกวันนี้พวกเรามาอาทิตย์ละหนึ่งรอบนะ
มันจะมาวันอาทิตย์ด้วย แต่มาแค่อาทิตย์เดียวนู่น แล้วก็ไม่ได้มาอีก
มาแค่อาทิตย์ละครั้งครับพี่น้อง ระบบมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ ของแบบนี้ ของมันหมดนะ
หมดตั้งนานแล้ว
โอ้ ขายดีนี่ฮะ สินค้าขายดี ช้างยาว ถ้าเจ้าของกินด้วยพี่น้องเอ้ย ไม่พอหรอกนี่ ไม่พอขายให้เขาหรอก ช้างกระป๋องยาว
เร็วก็ถึง
เร็วก็หมด
เหลือแค่ไม่กี่กระป๋อง
ก็พวกเรานะพี่น้องเรามีแต่สมสมกินทั้งนั้น มันจะเหลืออะไร <laughs> ลีโอก็มาใช่ไหม ลีโอมาน้อย อันนี้ไม่พอขายครับ บ้านนี้กินแต่เหล้า บ้านนี้เป็นกินเหล้าเก่ง ร้านนี้ขายดีเรื่องแอลกอฮอล์ สินค้าประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่จะขายดีครับผม นี่ฮะ ดูครับ อลังการมากไหมครับผม มาเยอะแยะเลยนะ วันนี้พวกเราจะได้ยินเสียงกรี๊ด กรี๊ดแห่งความสุขหรือเปล่าฮะ ก็ต้องรอดูพี่น้อง วันนี้จะตั้งกล้องครับ ลุ้นหวย เพื่อจะได้เห็นช็อตเด็ดๆ ครับ ใครจะกรี๊ดแรงกรี๊ดค่อยกันเนาะ แต่ผมตอนเช้าซื้อไปแล้ว 18 ล้านพี่น้อง ใครเข้ามาไลค์คนนั้นได้ไลค์ละ 1,000 ครับผม หมดแล้ว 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 ขายได้นิดเดียวเนาะ อ่ะ นั่นออก โอ้ย เอาหมาออกด้วย ไอ้นี่จะเฝ้าแต่หมาเว้ย
เอาก็ไม่ใช่
บรรยากาศครึกครื้นกับร้านเราสนุกสนานครับผม ไม่ต้องห่วง พนักงานมีแต่ตัวใหญ่ๆ ยกเหวี่ยง ยกเหวี่ยง ในเมืองบุรีรัมย์เขาขายไม่ได้ เขาถึงออก ขายไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ถูก บุรีรัมย์ปิดไวไหม น่าจะปิดเย็นแหละ
ให้กี้เมื่อวานไปกระสังไปดูไอ้อะไรนะ ไทยฟู้ด โอ้ย อลังการ อลังการ
เห็นของยัง
ยัง ใหญ่มาก เจ๊งแน่นอน แบบนี้ นี่ฮะ สินค้ามาเต็มเปี้ยเลยครับผมเนาะ นี่สินค้าที่เข้าวันนี้ อลังการมากๆ ครับ สินค้าเข้าวันนี้ครับ วันพฤหัสที่ 1 ครับ นี่ วันนี้จัดของด้วย ลุ้นหวยด้วยพี่น้อง วันนี้คงมีความสุขน่าดู ความหวังเราจะอยู่ช่วงบ่าย 3 เนี่ยครับพี่น้อง บ่าย 3 ถึงบ่าย 3 ครึ่ง หลังจากนั้นก็จะรู้กันครับ ก็จะรู้กันว่าใครถูกหรือไม่ถูก เจ๊จิ๊บเจ้าแม่หวยบ้านโนนแดงก็จะต้องพิสูจน์ครับ รอบนี้ว่าจะได้หรือเปล่า งวดที่แล้วถูกไหมจิ๊บ ไม่ถูกครับ โอ้ รอเอางวดนี้เนาะ งวดนี้เป็นงวดที่วันที่ 1 อะไร มีตัวเดียวเองนะ มันร้อนนะ
ใช่ ตอนนั้นไม่เป็นไรหรอก ตอนนั้นมันหายแล้ว แต่ตอนเนี้ย
ลงเลยเนาะ
เพราะให้มันตื่นตัว ตัวมันตายเลย
ตาย ดูลูกค้าแล้ว อากาศร้อนจริงๆ ครับ แล้วก็เมฆฝนมาพี่น้อง น่าจะตกหรือเปล่าวันนี้เนาะ ถ้าตกได้ก็ดีพี่น้อง ก็เพื่อที่จะบรรเทาความร้อนได้มั่งนะครับ เดือนวันที่ 1 ธันวาแล้วน่าจะเป็นเรื่องของฤดูหนาวได้แล้วพี่น้องเนาะ เราน่าจะใส่เสื้อกันหนาวกันแล้ว แต่วินาทีนี้พี่น้องดูครับ อากาศอบอ้าวจริงๆ อบอ้าวมากๆ ครับ เอาต้องยิงทุกตัวเลยนะ ปาติโต เนี่ย ใครที่จะทำร้านถูกดีครับผม ต้องสู้จริงๆ นะครับ ต้องแข็งแรงด้วยพี่น้อง หุ่นต้องอย่างนี้ครับ ถึงจะสู้กับมันได้ ตัวเล็กๆ ผอมๆ มือน้อยๆ ไม่ได้กินครับ ต้องหุ่นดีๆ บึกบึน ถึงจะสู้กับร้านถูกดีมีมาตรฐานได้ครับ แล้วก็ยอดขายต้องได้สม่ำเสมอพี่น้อง ถ้างั้นจะอยู่ลำบากแน่นอนเนาะ นะฮะ แล้วก็เกี่ยวเนื่องเรื่องของทำเล เกี่ยวเนื่องเรื่องของผู้คนในพื้นที่ ปริมาณผู้คนหนาแน่นหรือเปล่า หรือว่ามีร้านอื่นมาแทรกแซงหรือเปล่า มีร้านอื่นเยอะหรือเปล่า ร้านค้าอื่นนะ เพราะตอนนี้มีทั้งโดนใจนะ ร้านนี้ขายดีครับพี่น้อง มีหลายๆ ร้าน <coughs> วันนี้ของมาเยอะมากๆ เลยนะเนาะ นะฮะ เหนื่อยแน่นอน สินค้าก็ขาดครับ อย่างลีโอกับเบียร์ช้างของเราขาดไปครับเนาะ ไม่มีขายหลายวันแล้วว่างั้น สินค้าขายดี ของไม่พอขาย ไม่ครบรอบดีลที่จะมานะ ก็เลยต้องขาด เสียโอกาสในการขายพี่น้อง จริงๆ แล้วน่าจะยัดมาให้เราเยอะ เพราะว่าอาทิตย์ละครั้งนี่ไม่พอขายแน่นอนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราครับผมเนาะ กับช่องถูกดีมีมาตรฐานธีรธรการค้าครับผม นะฮะ ฝากช่องด้วยแล้วกันครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เนาะ ทางแฟนเพจ Facebook ด้วยครับผม สวัสดีครับ